ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับ พี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งในวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวัน พุธนะครับวันพุธที่เก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับ ซึ่งงวด วันอังคารที่ผ่านมาเนาะวันอังคารที่แปดตุลาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ชุดสองตัวที่วางเนาะปรากฏว่าหลุดไปเนาะแต่ว่าตัวเลขในตารางนะครับ ที่ลุงไม่ดึงมาวางเนี่ยนะครับมาเข้าอยู่ สองคู่เนาะสองคู่สองนอยนะครับก็คือ นอยเฉพาะกิจเนี่ยมาเข้าบน สามแปดนะครับแล้วก็นอย พิเศษนะครับก็มาเข้าบนเหมือนกันหกสองเนาะ ก็ ถือว่า สองงวดเนาะงวดก่อนนั้นก็ หลุดไปนะครับสำหรับตัวเลขที่ลุงวางนะครับงวดนี้ก็ เช่นเดิมนะครับแต่ว่าสูตรเนาะ สูตรยังใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่า ลุงดึงตัวเลขออกมาวางไม่ตรงตำแหน่งแค่นั้นเองเนาะก็สามารถวิเคราะห์จาก ตารางหรือว่าสูตรที่เคยทำมาได้นะครับ ส่วน งวดประจำวันที่เก้าตุลาคมหกเจ็ดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่เก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่หนึ่งเนาะก็คือ ศูนย์นะครับแถวที่สอง แถวที่สองเก้า แถวที่สาม แถวที่สามห้าแล้วก็แถวที่สี่หก เนาะอ่า ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ ไปบวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับแถวที่หนึ่งเนาะศูนย์ ศูนย์แล้วก็หนึ่งนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเก้า นะครับ เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นเป็นแปดนะครับ อา ห้า ห้าแล้วก็หก ตัวนี้ก็เป็นสี่นะครับ อ่าแล้วก็แถวที่สี่หก หกแล้วก็เจ็ดนะครับแล้วก็แถวนี้ก็จะเป็นห้าเนาะ อ่าก็ได้มาครบทั้ง สิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมาหาเลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตาราง ที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับงวดประจำวันที่ เก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับลุงตั่นให้เด่น เด่นศูนย์ รองเก้านะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบศูนย์รูดศูนย์ชอบเก้ารูดเก้านะครับ ทีนี้มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวลุงตั่นก็จะเอา ผลลัพธ์นะครับจับคู่วางเป็นชุดสองตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ อยู่ในลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ แถวต่อมาก็คือ หก ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง เก้า หก นะครับแล้วก็ เก้า แปดเนาะอ่าก็ได้มาครบทั้งสิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุด เมื่อเทียบสถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะ เน้นให้นะครับหรือว่าวงให้ครึ่งหนึ่งของ จำนวนตัวเลขที่วางนะครับ อ่าก็คือประมาณ ห้าคู่นะครับ คู่แรกนะครับลุงตั่นมองไปที่แถวที่หนึ่งที่สองเนาะก็เป็นคู่ ตรงกลางเนาะเยื้องมาขวาลักษณะนี้นะครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์เนาะต่อมาก็เป็นแถวที่ ที่สองที่สามนะครับ เป็นคู่ขวา ขวาเยื้องมาตรงกลางนะครับลักษณะนี้ก็คือ ศูนย์ ห้านะครับ ต่อมาก็จะเป็นแถวที่สามที่สี่ แถวที่สามที่สี่เนี่ยเป็นคู่ คู่ซ้ายเนาะก็คือ ตัวนี้เนาะก็คือห้าสี่นะครับ อ่าแล้วก็ ต่อมาก็เป็นแถวที่ อ่า ที่สามที่สี่เหมือนกันเนาะเป็นคู่ เป็นคู่ตรงกลางนะครับ อ่าก็คือหกห้า ส่วนอีกคู่หนึ่งเนาะก็จะเป็นแถวที่หนึ่งที่สองนะครับเป็นคู่ อ่าคู่ซ้ายนะครับ อ่าก็คือตัวนี้เนาะเก้าแปดนะครับก็ได้มาครบทั้ง ห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับตัวที่ลุงตั่น เน้นให้นะครับหรือวงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่าหนึ่งครั้งเมื่อเทียบ สถิติ สามสี่ งวดที่ผ่านมานะครับแต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มาหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้มาดู หลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้นสามตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ กรณีที่ชอบ ชุดสองตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้นสามตัวได้นะครับงวดประจำวันที่ เก้าตุลาคมหกเจ็ดนะครับลุงตั่นให้ ให้สี่เนาะ สี่กับแปดนะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์นะครับแล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ ลุงตั่นวางไว้ให้นะครับถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในรอบนี้ก็ ผลลัพธ์ในตารางเนาะถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนกันครับแต่ว่ามีตัวเลขที่ ไล่เลี่ยกันนะครับมีอยู่สองกลุ่มเนาะกลุ่มแรกก็เป็นแถวที่หนึ่งก็คือ ศูนย์กับเก้าเนาะส่วนกลุ่มที่สองก็คือ แถวที่สามที่สี่เนาะก็คือห้ากับหกเนาะ ในเมื่อวาง ผลลัพธ์ไว้ไว้ครบ ทั้งสิบสองช่องแล้วเนี่ยก็จะมีหลายคู่เนาะที่จะสามารถจับ ชุดวางเบิ้ลให้กับพี่น้องได้รับชมกันได้เนาะ ก็ หลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะ ลุงตั่นก็วางเบิ้ลไว้ให้หนึ่งคู่นะครับ เนื่องจากว่า สถิติเนี่ยไปตรงตำแหน่งอยู่ คู่เดียวนะครับ กรณีที่ ผลลัพธ์ออกมาในลักษณะนี้เนี่ยก็มีโอกาสมาเบิ้ลได้เช่นกันเนาะ อ่าก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ